Horror วันนี้จะแจ่มใสวันนี้นะครับ เราอยู่ในเกมที่เป็นแนว mascot horror game นะฮะ เป็นตัวมัสคอตอีกแล้วนะครับ ผมเห็นตรงนี้แล้วผมนึกถึง สอง เกมทันทีนะฮะ Garten of Banban เพราะว่าตัวหนังสือมีหลายสีนะครับ แล้วก็ Huggy Wuggy จาก Poppy Playtime นะครับ ตัวสีน้ำเงินแบบนี้เลย ตัวสีน้ำเงินตอนนี้มีเยอะมากเลยนะ มีทั้ง Huggy Wuggy Garten of Banban มีอ่า Rainbow Friends มีตัวนี้อีก คล้ายๆกันเลยนะฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นหนูหรือว่าตัวอะไรก็ไม่รู้ ตาคล้ายๆคน ส่วนเกมนี้มีชื่อว่า Maze of Bouncy Bear นะครับ ก็น่าจะเป็นเขาวงกตนะฮะ วิ่งหนีเจ้าหมีตัวนี้ในเขาวงกตหรือเปล่า มาลองดู ชีวิต มันก็เหมือนรถไฟเหาะตีลังกานั่นแหละ คือบางครั้งมันก็มีขาขึ้น บางครั้งก็มีขาลง บางครั้งก็ไปเร็วๆ บางครั้งมันก็ไปช้าเหลือเกิน แต่มันก็ไม่เคยหยุดนะ อ้าว ยังอ่านไม่จบเลย ยังอ่านอะไรไม่จบเลย โอ้ทำไมมัน ทำไมมันแสงเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้โห บางเกมก็มืดมืด เกมนี้ก็สว่างเหลือเกิน เฮ้ยทำไมมันเบลอจัง มันดูเบลอมากเลยฮะ อ๋อ นี่ไง เจ้าชื่ออะไรนะ น่าจะเป็น Bouncy Bear สวัสดี ฉันชื่อ Bouncy Bear ออกจากเขาวงกตได้ไหมล่ะ ฮ่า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  ตรงไหนคือเขาวงกต มีตู้เกมด้วย ตกลงอันนี้คือ ห้องเรียนร้านอาหารหรือว่าอะไร Showtime เวลาแสดงนะฮะ วันที่สามเดือนสามปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า สองทุ่มบ่ายสอง คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือกฎ ห้ามแตะต้อง Bouncy Bear ห้ามเข้าไปในเขาวงกตคนเดียว ห้ามไปอยู่ที่มืด แล้วก็ห้ามวิ่ง มันเบลอมากเลยนะฮะภาพ มันหมอกมันเยอะมาก แสงก็สว่างสว่าง อันนี้คือใครเนี่ย มิสเตอร์มอนพูดว่า กินทุกสิ่ง กินทุกสิ่ง ถ้าคุณอยากให้ผม ไม่อยากกินคุณ อ๋อ กินให้หมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ต้องกินให้หมด เสียงอะไรเนี่ย ตอกตักตอกแตก อันนี้คือ แผนที่ โอ้ ใครเขียนแผนที่เนี่ย จะดูรู้เรื่องไหมเราอยู่ตรงนี้ เออ ใครทำซอสหก อ่ะ มีสวิตช์ เปิด เปิดไม่ได้เหรอ ไปทางไหนอะ ไปทางไหนครับ สวิตช์เปิด อ๋อ กด E แล้วทำไมเมื่อกี้กดไม่ได้ นี่คือเขาวงกตที่บอกใช่ไหม อ่าฮะ Bouncy Bear พูดว่า ถ้าคุณหาทางออกไม่เจอ ยังไงก็หวังว่าจะมีคนมาช่วยนะ มีตัวสีน้ำเงินกับสีม่วงๆ มีสองตัว เออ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 ปิดประตูทำไมปิดประตูทำไม ภาพมันเบลอมากเลยฮะ playground นะฮะมาเล่นด้วยกันที่นี่สิ สนามเด็กเล่นเสียงเท้าเดิน เสียงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด อันนี้คือ หัวใจ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ฉันรัก นายนะไม้เปล่า Bouncy Bear ผมได้ยินเสียงครับ เสียงเท้าเดินมัน มันเหมือนเสียงคนอื่นเลยอะ มีบ้านด้วย มิสเตอร์มอนบ้านของมิสเตอร์มอน โอเค Bouncy Bear อ๋อบ้าน Bouncy Bear อ่ะฮะ ต้นไม้ feel คล้ายกับ Garten of Banban มากกว่านะฮะนี่คือเขาวงกต ถูกต้องไหม แล้วเราต้องไปไหน เรามาที่นี่ทำไม เข้ามาทำไม หมอกเยอะมากฮะโอ้ เสียงอะไร เสียงอะไรเมื่อกี้ ใครพูดอะไรครับ เหมือนมีใครนับเลข เหมือนมีใครนับเลขอยู่ ไปทางไหนเนี่ย มันไม่มีอะไรบอกเลยอะ ทางก็มืดมาก เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ อ้าวทางตัน นี่คือทางตันครับ อืม เสียงเท้าเดินดังมากเลยนาย เดินเบาๆหน่อยสิ เดี๋ยวเขาก็รู้ตัวหมด อืมฮึ เขาบอกว่าห้ามวิ่งใช่ไหม ผมไม่วิ่งนะ โอ้ เริ่มไล่ล่า เอ้าแล้วที่เดินผ่านมานี่คืออะไร ยังไม่เริ่มอีกเหรอ หรือว่าเริ่มไปแล้ว ไล่ล่าอะไรทำไมต้องไล่เราเอากลับมาที่เดิมนี่ กลับมาที่เดิม ต้องไปไหนคำถามคือต้องไปไหน อืมอันนี้คือข้างหน้า อีกแล้วเสียงอะไรอีกแล้ว ลำโพงอยู่ตรงไหนเนี่ย ชอบพูดผ่านไมค์ เออทางนี้ดีกว่า โอ้โอ้ โอ้มาสองตัวเลย <laughs> มาตอนไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนายใจเย็นมาทีละตัวได้ไหมข้างหน้านี่ชื่ออะไรนะมิสเตอร์มิสเตอร์มอน วิ่งครับวิ่งไม่ได้ครับเดินได้อย่างเดียว อ๋อโหเดินเร็วด้วย สวัสดีนายทั้งสองคนเลย เดี๋ยวนะ เสียง jump scare นี่มัน มันคล้ายมากเลย <laughs> เสียง jump scare นี่มัน FNAF หรือว่า Huggy หรือเปล่าเนี่ย โอ้ แล้วจะไปทางไหนอะ วิ่งก็ไม่ได้ เดินก็ช้าเหลือเกิน อ่ะเริ่มใหม่หมดเลย เดินเหมือนแบบคนเพิ่งตื่นอะสรุปเราต้องไปไหน jump scare ดังมาก เสียง jump scare ดังมาก คือเกม horror ไม่จำเป็นต้องเสียงดังเสมอไปนะ อืม มาทางนี้ เราต้องหาทางออกใช่ไหม ที่เขาเขียนป้ายเอาไว้ ถ้าหาทางออกไม่เจอก็หวังว่าจะมีใครมาช่วยนะ ทางออกอยู่ไหน ทางตันอีกแล้ว เหมือนมีเวลาให้เดินแป๊บหนึ่งฮะ ก่อนที่จะไล่ล่า แสดงว่าถ้าเกิดไล่ล่าแล้วเนี่ย เขาเดินเร็วมาก เดินเร็วกว่าเรา เราเดินช้า ต้องจำทาง ปัญหาคือสปอนตรงไหน อืม เสียงเหมือนใครเปิดทีวีอ่ะ เสียงซ่าๆนะฮะ ไปทางไหนเนี่ย ตรงที่มีไฟก็ไม่น่าจะใช่ ไม่เกี่ยว มีแสงสีแดงคืออะไรครับ กดใส่พิน พิน พินคืออะไร รหัสเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุ้นๆ ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ถูกไหม ถูกไหม เอ้า เอาถูกเฉย <laughs> เห็นจากโน้ตเมื่อกี้ เอออะไรอีก อู้อะวิ่งไม่ไป ไปไหนล่ะ มันไปไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เออเจ้าหมีสีเขียว เจ้าหมี โอ้ ตัวเริ่มเลย ไปไหนนะ กลับ กลับไม่ได้ อะ ไม่ ฉันสัญญานะ ว่านายเนี่ย จะได้รับการแก้แค้นเร็วๆนี้ มันจะต้องใช้ไฟ ฮะ แล้วก็เกมก็ออกไปเลย <laughs> ผม ผมเล่นจบแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมยังงงอยู่เลย The Maze of Bouncy Bear นะฮะ ไม่คิดมาก่อนว่ามันจะจบเร็วขนาดนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ